ลุง มาเลยจับหูดูทุ่งทุ่ง ทุ่งค่อย
เออ
โอ
สุดยอดมาก
้
สุดยอดสุดยอด
นึกว่าจะได้รับอุตส่าห์เตรียมตัวอยู่
สวัสดีค่ะ พบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะ วันนี้ก็ มีพี่มือปราบมาอีกแล้วนะคะ FC วันนี้มาหาพี่ทองนะคะ วันที่พี่ทอง ว่างงานนะคะ
มาแก้ตัว
เอามาแก้ตัวขึ้นพี่ทองใหม่อีกรอบใช่ไหมคะ
วันนั้นมีเวลาน้อยวันนั้นมีเวลาน้อยวันนี้ก็เลยจะเอา ดูครับ FC ฝากนายอำเภอดูไว้เป็นตัวอย่างนะนายอำเภอเห็นไหมนู่นน่ะ เห็นไหมน่ะบึ๊บโอ
เออสุดยอดมากเลย้ครั้งนี้
ถอยถอยถอย วันนี้มีตะขอมาเองด้วยดูตะขอรุ่นจิ๋วรุ่นจิ๋ว
จิ๋วมาก
น่ารักมากเลยครับ โอ้
พี่ทองพี่ทองอย่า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 
ทองเจอของจริงเนี่ยเดี๋ยว ต้องดูนะ
พี่ทอง จิ๋วแต่แจ๋วนะพี่ทองนะเองอย่านะ
จิ๋วเจ๋วนะ มาเลย เอามา
เราดูว่าพี่ทองจะขโมยอ้อยไปกับการเดินทางนี้หรือเปล่า FC โอ้ พี่ทองอย่าเดินเร็วพี่ทองอย่าเดินเร็วมาเร็วเร็วเร็ว อ้าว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  ดู FC ดู FC ดู ชอบขโมยนะพี่ทอง
เอา
เต็มงายังกินไม่หมดเลยมาเน่มาเน่
ไป
มาเด้อมาเด้อพาพี่มือปราบเดินเที่ยวหมู่บ้านช้างก่อน
ไม่ต้องมาขึ้นรถไม่ได้ไปไหน เอ้ยไป
ไอ้ด้าไป
ก้อยก้อย
พี่ทองไม่ต้องรีบพี่ทองไม่ต้องรีบ วันนี้พี่มือปราบบอกมีเวลาครับ
ก้อย เอาดู รู้จักก้อยไหมนี่
เอาจะพาไปไหนเอาพี่ทองพาไปไหน
พี่ทองจะพาไปเลยวันนี้จะพาพี่ไปทางไหน ทอง
ทองหลบรถด้วยครับพี่ทองครับ
มา
โอ้เดินนักเลงแท้เต็มทางเลย
มา
สุดยอดมาก วันนี้มาขึ้นพี่ทองแบบชำนาญมากเลย FC
โอ้อย่างนี้ นายอำเภอกับพี่ประทีปอายแล้วอย่างนี้นะ พี่ประทีปว่าพลิ้วแล้วอายแล้วมา
เพราะว่าอันนี้พี่มือปราบเพิ่งมาขึ้นครั้งที่สองใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ขนาดขึ้นครั้งที่สองใน FC ยังขนาดนี้นะโอ้โหแบบชำนาญมากเลย
นายอำเภอขึ้นไปกี่ครั้งแล้วนะ
โอ้นับไปทั่วแล้วตั้งแต่วัดบัวขวัญตั้งแต่บ้านพี่ทอง
นับ ไม่ถ้วนแล้ว แต่ว่าการขึ้นไม่เท่าไหร่การลงไม่มีใครสู้นายอำเภอได้ครับลงได้พลิ้วกว่า <laughs> ลงได้พลิ้วกว่า ทองมาเบนมา
ตอนนี้ลีลานะ FC ดูพี่ทองมาไม่ต้องแวะไม่ต้องแวะ
มา อย่าไปแวะอย่าไปแวะ
<laughs>
ดีวันนี้บรรยากาศดีนะครับไม่ร้อน
ไม่ร้อนค่ะ FC นาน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 เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่
<laughs>
มา
จะไปขโมยอะไรของเขาพี่ทองมามามา
คอยดูอ้อยในปากหมด
<laughs> ไม่รู้ตอนนี้เดินเร็วโอ้เดินช้าอยู่ FC เดินช้าอยู่เราดูอ้อยหมดจะทำยังไงพี่ทอง
ให้หอบมาเต็มแล้วยังจะไปขโมยอีกนะ แม่เจงต้องอบรมลูกชายใหม่เด้อแม่เจงเด้อ
เรื่องกินนี่ยกให้แล้วพี่ทองที่หนึ่งแล้ว ไม่มีใครสู้ไหวแล้วมั้งนานนานนานเอาเท่านั้นอีกแล้ว <laughs>
จะไปขโมยในต้นกล้วยเขาน่ะ
พี่ทองเองขโมยแล้วไม่มีใครมาเสียค่าปรับให้เองนะพี่ทองนะ
มา มา
อย่านะอย่านะ โดนค่าปรับมานี่หนักแล้วนะเอง เราดูพี่ทองจะอันนี้ต้นกล้วยหรือเปล่า FC แน่แน่แน่มานี่มานี่เร็ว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  ยังมีสาวหาของกินอีก โอ้โห
มามามา
ทองพี่ทองพี่ทอง <laughs> เป็นไงบ้างคะอยู่ข้างบน สูงหรือเปล่า
มามามา มาพี่ทองมามามา
รถมารถมาทองชอบแวะดีแท้ เราจะไปทางไหนนี่เอาแวะอีกแล้ว <laughs> ไปทางไหน
ไปไหนทองจะไปไหนเหนียว
โอ้
ตรงนี้เห็นแต่
<laughs> ตรงนี้ประจำเลยพี่ทองตรงนี้ประจำเลยมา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 
แม่เต่ามันเยอะตรงนี้มามามาถอยมาถอยมา เดี๋ยวเผื่อมันมีรังมันอยู่แถวนี้
มาพี่ทองมา
มา
เดี๋ยวแย่เลยนะพี่ทองเอง
มากลับคืนพอแล้ว
กลับขึ้น
เดินมาทางนี้
ยังจะไม่หันอีก <laughs> ให้แม่ FC ได้ชมก้นพี่ทองนะคะ วันนี้
มามามา
ดูบ้านท้ายพี่ทองก่อนโอ้โห เต็มไปทุกส่วนแล้วพี่ทอง นั่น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 โดนเองโดน ไปแล้วพี่ทอง เดินพาเดินกลับบ้านแล้วนะคะ FC เพราะว่า เขาก็จะพาเดิน รอบ พี่ทองแวะบ่อยมากเนี่ยจะไปอีกแล้วดูจะเข้าฝั่งนี้อีกแล้วอ้าวอ้าว <laughs> เผลอไม่ได้แล้วพี่ทองเผลอไม่ได้เลย
มามามาปะ อย่าทองอย่า
โอ้โห ไปกินอยู่บ้านพี่ทองไปกินอยู่บ้านกินเยอะแล้วดูท้องด้วย
ท้องจะล้ำหน้าดาวเรืองแล้ว ไม่เกรงใจดาวเรืองบ้างเลย
ไม่รู้ว่าใครใหญ่กว่ากันเลย FC ตอนนี้พี่ทองกับดาวเรือง สูสีกันมากเลย เอาอีกแล้วตรงนี้อีกแล้ว <laughs> มีอะไรให้กินเยอะพี่ทอง มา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 ไปกินอยู่บ้านนะ เดินแบบนักเลงมากเต็มทาง เดี๋ยวก็ซ้ายเดี๋ยวก็ขวาพี่ทอง <laughs> ทองถนนนี่เป็นของฉัน
จะไปบ้านหรือเปล่าหรือว่าจะไปไหนใครไม่รู้
จะแวะเข้าบ้านหรือเปล่าเนาะ
ตาไม่มองอะไรตามองหา
<laughs> เริ่มแล้วเริ่มจะเดินเร็วแล้ว FC ก้าวแล้วเอาพี่ทองไปไหนเอา
ลอง ไปไหน
โอ้ ไปแล้วไปแล้วเอาพี่ทองจะไปขโมยอ้อยแล้วเอา ดู FC ดู ต้องวิ่งตามพี่ทอง FC ต้องวิ่งตาม ไปไปไปแล้วไปแล้ว
มาเร็วมาไม่ต้องไปขึ้นรถเดี๋ยวไม่มีทางรถ ไปทางนู้นเชิญทางนู้นครับ เชิญทางนู้นครับเจ้านาย
ไม่ยอมเดินอีกนะ FC
ทางนู้นครับ
ไปครับ มีชะงักอีก พี่ทองมีแผนมากเลยเอ้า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 
เราเรื่องเลย
โอ้เอ้า ดูมีเอ้าเอ้า
ถอย
โอ้โห
ไล่ไล่ไล่
มีหลอกล่อพ่อด้วย
ถอย
ไปถอยถอยถอยแวะหาดาวเรืองก่อน
ถอยถอยถอย
ทักทายทักทาย
เทียบดาวเรืองดูหน่อยให้พี่ได้กลับดูหน่อยดาวเรืองเป็นยังไงแล้ว
FC ดูว่าใครอ้วนกว่ากันนะตอนนี้ เองทักทายดาวเรืองหน่อยดูรักเรือดาวเรืองเขาจุ๊บเองอะ ดูทักทายดาวเรืองทักทายพี่ทองอู้ ทำคือดาวเรืองทำคือ ทักทายมีทักทาย <laughs> พี่ทองสายตามองหาแต่ของกินเลยนะ
แม่
FC ดูเอ้า วับ
มาดาวเรือง
ไม่ทันพี่ทองหรอกเอ้าดาวเรืองแล้ว
ลองเก็บคลิปดู
ฮะ
ลองเก็บคลิป
อ๋อลองจะคิดดู
เดี๋ยวผมลองดูในคลิปหน่อยจะคลิปยังไง ลองดู
อ๋อจะลองให้พี่ทองเก็บให้พี่มือปราบดูนะ FC
เราจะลองดูว่าพี่ทองจะเจอเจ้ามา
วัน
เจ็บเนี่ย
นี้พี่มือปราบมาเป็นควานพี่ทองนะ
เจ็บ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 ไอ้ยะยะยะ
สุดยอดมาก พี่ทอง
ยอดยอดแล้วพี่ทองดูงานดูงานดูงาน
พี่ทองเก่งมากเลยพี่ทอง
ทองบอกแค่นี้จิ๊บจิ๊บพี่ทองบอกให้ดาวเรืองกินหน่อยพี่ทองเอ้ย นะ
เราเรืองอุตส่าห์ขยับหนี้แล้วยังจะหันตามเขาอีกโอ้
ดาวเรืองเอาคืนแล้วดาวเรืองเอาคืนแล้ว เห็นไหม
เอา นั่นไปอีกแล้วพี่ทองจะไปอีกแล้ว
พอดาวเรืองหมดแล้วดีแล้วทีนี้
พอแล้วพี่ทองอ้าวอย่าไปแย่งในปากเขา
อ้าวพี่ทองอ้าวใจเย็นๆ
ทองเก่งมากเลยพี่ทอง
เก็บได้หมดเลยใช่ไหมพี่ทอง ก็เดินมาทำไมเนี่ย เดินมาทำไมนี่
ก็ FC ดู ก้าวมาเรื่อยๆก้าวมาเรื่อยๆ พ่อต้องใจอ่อนแล้วพี่ทองว่า
ถอยถอยถอย ถอยไปถอยไป ถอยไป
อ้อนนะพี่ทองมีอ้อนเดินเข้ามา
ถอยถอย
ค่อยๆขยับ ให้พ่อเอานู่นพอพ่อเดินมาเอาแล้วถอยแล้วถอยแล้วตอนแรกก็อยู่คู่กับดาวเรืองนะ FC ตอนนี้ล้ำดาวเรืองมาแล้ว อ้าว เออดาวเรืองเก็บสองแล้ว <laughs>
แค่ดาวเรืองแล้ว
เอ็งไม่ทันดาวเรืองแล้วพี่ทองเอ้ย ดาวเรืองแย่งชิงไปแล้วนุ่น ดาวเรืองโดนพี่ทองแย่งแน่เอ้า วับนั่นไงเอ้า ไม่ทันพี่ทองซะแล้ว เออเอ็งวางแล้วเอ็งเสียเปรียบพี่ทองทันทีเลย
เอา
ดู เอาดาวเรืองเอา <laughs> ดู FC ดูดาวเรือง <laughs> โอ้ แล้วมีไปวางไว้ตรงนั้นเองนะเดี๋ยวพี่ทองก็เดินไปหา
ตามเราอีกดิ
พี่ทองของเราไม่ธรรมดานะดาวเรืองเองรู้ไหม กำลังสงสัยพี่ทองอยู่พี่เปล่ากำลังสงสัยพี่ทองอยู่
กำลังคิดว่าตอนลงทำไหนนะ
อ๋อ
เอา
ขึ้นยังไงก็ลงอย่างนั้นแหละ ลงยังจากลงแล้วบ่
เดี๋ยวครับไม่นั่ง
ลงไม่ยากหรอกลงไม่ยากหรอกนะถ้าอยากลงยากต้องถามวิธีลงนายอำเภอ ใช่ไหมนายอำเภอ
ลงแบบง่ายๆนะ
ก็นั่นแหละใครถามนายอำเภอ
เพราะว่าในอำเภอลงแบบ
ลงนายอำเภอลงพลิ้วมากเลยลงทีเดียวลงถึงดินเลย เพราะว่านายอำเภอตัวหนักด้วยนะ
ลงแบบไม่ทันได้ตั้งตัว
ลงแบบ สุดยอดมากไม่มีใครลงเหมือนนายอำเภอหรอก
หันหลังไล่ไหลลงเลยใช่ไหม
วันนี้ไม่ได้นินทาเด้อนายอำเภอลืมตัวไม่ได้นินทาลืม
แค่บอกเฉยๆบอก
บอกพิธีพี่มือปราบลงเฉยๆใช่ลงยังไง
ว่าลงพี่ทองลงยังไง
เออยืนกินนิ่งๆหน่อยก็ได้เห็นไหม
ที่มือปราบก็จะลง
เดี๋ยว
โอ้ปากตะขอก่อน
วางตะขอก่อน
เนี่ย
เพื่อลง แบบท่านายอำเภอ เอารับ
มาลุ้นกันนะ FC
สูง สูง รับลูกเท้ามาเลยเดี๋ยวไปยก
มือปรับหันหลังลงหันหลัง
สูง นั่นแหละจับหูดูสูงสูง สูงค่อยๆ
เออ
โอ
โอ้งวดนี้
สุดยอดมาก
้
สุดยอดสุดยอด
นึก ว่าจะได้รับอุตส่าห์เตรียมตัวอยู่
วางตะขอเตรียมมือเตรียมอะไรรอแล้วใช่ไหม
สาววางตะขอเตรียมมือรับอย่างดี FC มืออาชีพมากเลยเนี่ยถ้าขึ้นมีอีกรอบ3นะ
ไม่ถ้าขึ้นนะกระโดดย่องขึ้นแบบยังไม่ทันมองเลยขึ้นได้แล้ว
ไม่ต้องทำอะไร สุดยอดจริงๆสุดยอดจริง
ทั้งขึ้นทั้งลงเลยนะ FC โอ้ครั้งนี้สุดยอดมาก พี่ทอง ผูกไว้กับดาวเรืองโดนดาวเรืองแกล้งซะเลยสิ ดาวเรืองไม่ยอมนะพี่ทองจัดการเลยพี่ทองจัดการเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหอยากทำยุทธหัตถีกันแล้ว ค่ะ FC เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เราก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพลายทองคำด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีค่ะ ยังตามไปอีกนุ่นโอ้